ช่างแต่งหน้าเผยเละกว่านี้ก็ทำได้ สงสัยทำไมหมอไม่แนะนำให้แต่งแตงโม ล่าสุดในโลกโซเชียลได้มีการนำโพสต์ของช่างแต่งหน้าคนหนึ่งกลับมาพูดถึงอีกครั้ง เนื่องจากตอนนั้นคนคนนี้เคยออกมาบอกว่าจริงๆแล้ว ต่อให้สภาพจะเป็นอย่างไร ก็สามารถแต่งได้ แต่แปลกใจที่เคสของดาราสาวแตงโม แพทย์กลับไม่แนะนำให้มีการแต่ง เลยตั้งข้อสงสัยว่าเป็นเพราะอะไร เพราะไม่อยากให้คนเห็นสภาพไปมากกว่านี้หรือไม่สำหรับโพสต์ดังกล่าวของกุ้งกากาโป ศิลปินก๊อปปี้โชว์ที่รับอาสาแต่งหน้ามาแล้วนับไม่ถ้วน แถมยังเป็นเพื่อนกับดาราสาวแตงโมอีกด้วย เจ้าตัวได้โพสต์ไว้ตั้งแต่ช่วงที่จะนำร่างของสาวแตงโมไปประกอบพิธีทางศาสนาว่า ในมุมของเจ้าหน้าที่แต่งหน้า ร่างไหนก็ทำได้หมดแหละ การผ่านเคส เรือล่มจมน้ำ ภูเก็ต สี่สิบเจ็ด มา บอกเลยว่าร่างเพื่อนคนนี้เบาไปเลย การแต่งหน้าไม่ใช่การแต่งสวยแต่ใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อทำให้ดีขึ้น ในมุมมองของหมอ เขาไม่เคยมาแต่งหน้า เขาอาจจะไม่รู้วิธี แต่ในมุมของคนแต่ง มันอึดอัดใจนะ ทั้งๆที่รู้ว่ามันทำให้ดีขึ้นได้ กุ้งกากาโปยังเขียนระบายความในใจต่ออีกว่า การแต่งหน้าแต่งตัวให้ดูดีขึ้น ไม่ใช่การแต่งเพื่อเปิดโชว์ใคร แต่เราจะรู้สึกดีว่าเขาดูดีกว่า จากภาพที่ใครที่ส่งส่งต่อกัน เราอยากเปลี่ยนภาพนั้นให้เขากลับมาสวยขึ้นกว่าเดิมเพื่อนคนนี้ทำได้ค่ะ ผ่านมาทุกแบบเป็นพันๆ ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่ง แต่คนที่ทำงานด้านแต่งจริงๆ จะรู้ว่าทำได้หรือไม่ได้ งานหมอเราไม่เถียงหมอ แต่งานแต่งหน้า หมอก็ไม่รู้เท่าเรานะ อึดอัดมากที่ช่วยเพื่อนไม่ได้ เพราะคำว่าหมอไม่แนะนำให้แต่ง และภูเก็ตจมน้ำมาเป็นสิบวันยังแต่งเลย ร่างหน้าเละแค่ไหน เย็บสดๆยังแต่งได้เลย มันคือการปกปิดร่องรอยเดิม ใช้เทคนิคปรับสภาพใหม่จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันอาจจะเพิ่มมาเป็น ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากระยะเวลาที่นาน การแช่เย็น สภาพความบวมลดลง ใบหน้าร่างกายเริ่มแห้ง คือมันทำได้ ร่างตายเก็บมา ห้า ปี เรายังแต่งได้เลย เจอแบบนี้ท้อ พยายามที่สุดละเพื่อน แค่อยากลบภาพที่ทุกคนเห็นและแชร์กัน ให้เป็นภาพใหม่ที่มึงดูดีขึ้น ให้จากไปแบบสวยๆก็แค่นั้นแหละมุมของคนแต่งเป็นประจำคนนี้ มันทำได้หมดแหละ เพียงแค่ให้ทำไหมเท่านั้น อึดอัดมากกับการรู้ว่าช่วยได้แต่ไม่ได้ช่วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ